สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาแจ่หนังควายเนาะ ซื้อหนังควายมาแหมละเจ้า แจ่หนังควายละเจ้า แล้วจะใดก็เดี๋ยวถ้ามันอ่อนมันนิ่ม ป้าดาวก็จะไปต้มเนาะ ต้มประมาณ 5 นาทีหรือ 10 นาที เอามายำเจ้า เอามายำใส่พริกลาบเนาะ เมินละเจ้า บ่ได้ยำเนาะ ต้มหนังควายละเจ้า กำเดียวจะเอาไปยำเนาะ ต้มก็ประมาณ 10 นาทีเจ้า ป้าดาวแจ่ประมาณ 5 ชั่วโมงเนาะ 4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงนี่แหละ แล้วก็กิ๋นดูเจ้าว่ามันเปื่อย ชอบเปื่อยแบบไหน เปื่อยนุ่มๆ กา เปื่อยงอดๆ กา เอียกะ ก็เดี๋ยวเฮาต้มหนังควายเสร็จแล้ว เฮาก็เอามายำกั๋นเนาะ หนังควายต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ทีนี้ก็มายำกั๋นเนาะ พริกลาบเจ้า พริกลาบ ซื้อเป๋นถุงใหญ่มาเนาะ เอามาใส่ตู้เย็นไว้เจ้า พอละเจ้า ใส่เยอะก็เผ็ดเนาะ ผงชูรสนิดนึง เกลือเจ้า เกลือ ใบผักไผ่เจ้า ผักแพวเนาะ ใส่หื้อพอมีกลิ่นก็พอละเจ้า นี่แหละเจ้า ยำหนังควายเนาะ แจ่น้ำก็ประมาณ 3-4 ชั่วโมงก็ได้ แล้วก็ต้ม ต้มสัก 10 นาทีเจ้า หรือว่าชิมดูนะ ได้ 5 นาที 6 นาที ชิมดู ชิมชิ้นหนาๆ ว่ามันเปื่อยงอดๆๆ ก็ ถ้ามันเปื่อยพอดีก็พอละเจ้า ถ้ามันยังแข็งนึกๆๆ อยู่ต้มต่อ เมืองนอกเปิ้นเอามาขาย คนไทยตี้เปิ้นก๊าขายตังเพเจ้า เปิ้นเอามาจากบ้านเฮาเนาะ ของเมืองแป้เมืองน่านเจ้าเนี่ย หนังควายสไลด์เนี่ย พอละเจ้า ความเค็มความหยังพอดีเลย ป้าดาวบ่ชอบกิ๋นเค็มเนาะ จะลอมจะลอม ก็ป้าดาวใส่เกลือนิดเดียวอย่างพอหั้น <laughs> อันนี้หนังควายสไลด์เนาะ ป้าดาวซื้อทีก็ซื้อ อันนี้มันห่อเดียวนะเจ้า 100 กรัมเนี่ย 100 กรัม เวลาเอามาต้มได้เยอะนะเจ้า เอามาแจ่น้ำแล้วมันจะอืดเนาะ แต่ถ้ากิ๋นสองคนนี่ก็สองห่อเจ้า แต่ถ้ากิ๋นสองคนนี่ ถ้าประหยัดนี่ก็อิ่มพอดีอะเจ้า นี่นะ แต่ป้าดาวส่วนมากป้าดาวจะเอามากิ๋นเล่นเนาะ ยำเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า เอาใส่จานเรียบร้อยแล้วเนาะ ทำกั๋นดูเจ้า ความเผ็ดก็แล้วแต่ชอบ ถ้ามีละอ่อนก็บ่ควรใส่เผ็ดเนาะ หรือว่าแบ่งหื้อละอ่อนตี้นึ่ง หื้อน้ำขลุกขลิกหน้อยนึ่งเจ้า เอาน้ำต้มนั่นแหละใส่เนาะ เอาน้ำต้มใส่นิดนึ่ง หนังควายมันจะดูดน้ำเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ